สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LimpCK กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีเกมมานำเสนอกันนะครับ ชื่อว่าเกม SCP labrat นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมโหลดฟรีใน Steam นะครับ ก็เล่นได้กับเพื่อนได้ 10 คนเลยนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวแบบประมาณว่า ผจญภัยหาของนะครับ ผ่านชั้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวของ SCP เนี่ยแต่ละชั้นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมี ความโหดแตกต่างกันออกไปเนาะก็เดี๋ยวมาลองดูกันในเกมกันเลยครับว่ามันเล่นยังไงนะครับ มาถึงก็เขาจะให้ create เกมเลยนะครับ แล้วก็เลือกว่าเราสามารถเซฟแบบไหนก็ได้นะครับ เนี่ย เราก็จะเลือกเป็นเซฟแบบเซฟได้ทุกที่แล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็ play intro ไหม play intro ซะหน่อยก็ได้ครับ โอเค เราตื่นขึ้นมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ my god ฉันเป็นคนคุกเหรอโอ้โห นี่ครับ เห็นขาตัวเองด้วยนะครับ แต่เราเก็บมาสิ โอ้โห แล้วอ่านอะไรเนี่ย
Control, this is Agent Ulgrin.
C9341
I need a request to open up cell 311.
มีคนคุยกันอยู่ด้านนอกครับ อันนี้เป็นตัวทดลอง
They've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell.
คลาส D นะครับ ว่าไงครับพี่ พี่จะพาผมไปไหนครับ
Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to exterminate any disobedient test subjects, so
เขาบอกให้เราเดินตาม ไปนะครับ
I'd recommend not doing anything.
ผมจะเดินตามพี่ไปติดๆเลยครับพี่ <laughs> เดินตามพี่ไปติดๆเลยครับ ผมเป็นคนไม่ดื้อครับ เขามีปืนอยู่นะ
So, you see any good movies lately?
I don't really watch movies.
Oh, okay. Oh, what about video games?
โอเคโอเค
You know, that reminds me, somebody's making video games over
คุย เรื่องอะไร คุยเรื่อง movie อะไรกันครับ เนี่ยดู
Why would anyone do that?
movie porn หรือเปล่า ฮะ
I don't know. I just thought it was kind of a cool idea.
Well, I don't play video games either.
เฮ้ย ไม่ชอบวิดีโอเกมเหรอ ไม่ได้นะครับ จะเล่นวิดีโอเกมกันนะ โอ้ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ มันเป็นห้องทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะจับเราไปทดลองครับ
Alpha. Report to light containment.
โอ้
Elevator 6A 4 Safety inspection.
นั่นคือเลขหมายเลขของเราหรือเปล่าครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ด้วยครับ
Well, we're here. I'm still disappointed I didn't get to punch you in the face, but whatever.
<laughs> อย่ามาต่อยผม โมพี่โหพี่จะต่อยผมเลยครับ
Oh, and by the way,
เก็บกระดาษมา กระดาษทดลอง อันนี้คืออะไร ไม่เข้าใจครับ โอ้โห รายละเอียดเยอะเหลือเกิน สวัสดีครับเพื่อนๆ ตัวอะไรอะ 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 เพื่อนๆอย่าเข้าไป อย่าเข้าไป SCP ครับ เข้าไปดูใกล้ๆได้หน้าตาเป็นไง เฮ้ย เพื่อน เอาประตูเปิด
Did you really think you could just walk out of here without me noticing? Get back to the chamber now.
มันจะยิงเรา อะ
I don't like this.
มันบอกว่าประตูพังครับตอนนี้
Wait, what the?
เอ้ย SCP หลุด หนีออกมาก่อนครับ
What the fuck is happening?
แอบดูตรงนี้ได้ไหม
Shit. Oh, shit. Shit!
เฮ้ยมันยิงแล้วครับมันยิง ชิบหายแล้ว หลบมาก่อนครับ SCP หลุดครับ อุ้ยแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้ว นี่ครับมันมาทางนี้นะกระโดดขึ้นไปนะครับ โอ้โหเอาแล้ว เป็นเรื่องงานนี้ นะครับพี่คนนั้นล่วงลงมาหรือเปล่า ไม่ล่วงด้วยนะครับ เพื่อน เพื่อน ฉันจะไว้อะไรกับพวกนายนะ ไม่นะเพื่อนโอ้ my god พวกนายตายอ่ะ โอ้เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้นะครับ ในคลิปนี้นะผมจะพยายามผ่านชั้นแรกให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคกด Control นะครับจะเป็นการย่อยืดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราสกอตจัมป์ก่อนนะครับเพื่อเพิ่มกำลังขาของเรา <laughs> ไม่เกี่ยวโอเคอ่ะ เปิดมาเลยครับเกมนี้มืดมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะเปิดแสงสว่างให้มันสุดนะ
Keep your eyes on it.
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
All right, I'm going to blink. Just keep on watching it. All right, got it.
เฮ้ย เฮ้ยมีคนเจอ SCP ครับ โอ้แล้วกล้องวงจรปิดหันหน้าไปแบบนี้ โอ้โหแค่กระพริบตาเท่านั้นครับ ก็หายไปแล้วครับ SCP หายไปแล้วครับ แล้วคนก็ ตุยเลยครับเป็นศพโอ้ my god โอ้ my god ขนลุกเลย ทางนี้ไปไม่ได้ครับไปได้แค่ทางนี้ทางเดียวนะ เห็นอะไรไหม นี่หรือเปล่าห้องข้างล่างนี้หรือเปล่า ย่อก่อนนะครับใจเย็นนะ ไฟฉายเก็บได้นะครับ อ้าวไฟฉายอยู่ไหนนี่เหรอ เฮ้ยนี่ครับ ประตูนี้ไปได้เปล่า ประตูนี้ไปไม่ได้นะครับ ผมกำลังจะลงไปข้างล่างอ่ะเนี่ยไปจุดที่ SCP มันอยู่เมื่อกี้เลย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม ดูดิครับ โอเค ประตูนี้ไปได้หรือเปล่า ประตูนี้ไปไม่ได้ครับ ตรงนี้ไง กล้องที่มัน ถ่ายเห็น SCP เมื่อกี้นะครับ ด้านในเป็นยังไงบ้างครับ มีคนอยู่ไหม สวัสดีครับพี่ พี่เป็นลมอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ Connecting Error หลุดเฉยเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้ อินเทอร์เน็ตผมอยู่ดีก็หลุดนะครับ <laughs> มันก็เลยต้องกลับมาเริ่มใหม่นะ โอเคไม่เป็นไร แล้วกลับมาถึงตรงที่เดิมของเราเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นในกล้องก็คือ SCP มันไปทางประตูนี้นะ เฮ้ย แล้วประตูนี้มีไฟฟ้าอยู่ครับ แล้วประตูนี้ไปได้หรือเปล่า ประตูนี้ไปไม่ได้นะครับ แสดงว่า ไปได้แค่ประตูเดียวนะ นี่ครับ มีคนตายเพราะไฟฟ้านะครับ นี่ไงล่ะ อ๋อมันช็อตระดับ เอ้ย ไอ้ไปแล้ว อุ้ยรอดครับ รอด โอ้พี่ทำงานที่นี่ทำไมพี่ไม่รู้เนี่ย โอ้ ทำงี้แค่นี้เองนะครับ ก็รอดแล้วนะ อันนี้มี ประตูครับ เปิดแล้วก็เดินเข้ามา เปิดประตูนี้ครับ โอเค เรามาได้จังไดเนี่ย แผนที่แต่ละซีดมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เราจะต้อง ลองเล่นดูนะครับ อันนี้ก็เป็นลิฟต์นะครับ ลิฟต์ขึ้นไปด้านบนนะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ ห้องอะไรมืดจัดเลยครับ ห้องมืดมากครับ ห้องนี้นะ โอ้ เฮ้ย โอ้โห เอาแล้ว ตัวอะไรตกมาไม่รู้ครับ ขึ้นลิฟต์ก่อนละกัน <laughs> หนีก่อน โน อย่าตามมาเด้อ โอ้ย เสียวขนลุกเลยทุกคน อยู่ดีตกมาเฉย แล้วผมขึ้นมาชั้น2แล้ว โอเค ชั้น2ไม่น่าจะมีอะไรนะ หรือเปล่า หรือว่ายังตามมาอยู่หรือเปล่าครับ อย่าเพิ่งตามมานะ ประตูไหนเราเปิดแล้วเราก็จะเปิดค้างไว้นะครับ ส่วนประตูไหนที่ มันไม่ใช่เราก็จะปิดไว้นะ เพื่อจะได้ไม่งงนะครับ ไม่งงประตูนะ แต่ถ้าเล่นกันแบบ10คนนี่งงแน่นอนผมว่า ประตูนี้ไปได้หรือเปล่า ไปไม่ได้นะครับ ลองประตูนี้ดิ โอเคยังไปต่อได้ฮะ เฮ้ย เสียวๆอยู่นะครับเนี่ยเล่นแล้วมือเย็นมากเลยตอนนี้ เปิด โอเคมีโซฟาอยู่ครับ เราจะไปแบบทางตรงก่อนแล้วกันนะ เปิดมามีอะไรหรือเปล่า ชั้นนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ยแล้วไอ้ที่มันกระพริบกระพริบนั่นคือเรากระพริบตานะครับ พริบตาแล้วเจอผีนะ ตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะครับ ผมเราจะต้องไปหาคีย์การ์ดมาก่อนนะ ถึงจะเปิดได้นะ ดูข้อมือเราแหว่งเลย <laughs> ข้อมือเรามันแหว่งอะ เสื้อเรามันแหว่งนะครับ ทำอะไรมา โอเคประตูนี้เปิดไม่ได้เราก็จะปิดไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่งงนะ อีกประตูหนึ่งก็คือทางมาของเรานั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวนะ เสียงหายใจตัวเองตกใจเองครับผม วันนี้มีอะไรนี่ไงคีย์การ์ดปะ นี่ครับได้ซีคีย์การ์ดมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับพี่แว่น ให้คีย์การ์ดผม <laughs> พี่แว่นบอกเอาไปเลยไม่ได้ใช้แล้ว แล้วอันนี้อะไรอ่ะเหรียญว่ะ ผมเอาเหรียญมาใช้ได้ไหม หยอดเหรียญไปเลย หยอดยังไง กด F กดอะไรวะ เอ้าใช้ได้เฉยเลยครับ หยอดเหรียญ เฮ้ย มีของตกมาด้วยครับแล้วก็ได้เป็นป่องโค้กนะ ใช้เหรียญซื้อครับไม่รู้ป่องโค้กมันช่วยอะไรนะ เออมันช่วยอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมว่า ไฟน่าจะ work กว่านะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับตู้ น้ำอะไรต่างๆ โอเค ทางนี้เรา ทางนี้คือเราวนกลับมาที่เดิมนะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปทางนี้ดูครับ เฮ้ยเราไปปิดประตูนั้นก่อนเราจะได้ ไม่งงนะ โอเคนี้เราก็ไปอีกทางหนึ่ง ทางนี้ ต้องใช้คีย์การ์ดหรือเปล่า ลองดูครับ อ่ะได้อยู่ครับ เก็บของมาอะไรก็ไม่รู้นะ พวกกระดาษอะไรพวกนี้มันไม่รู้มีประโยชน์หรือเปล่านะผมก็ ถ้าเป็นกระดาษก็จะไม่เก็บแล้วกันนะครับอันนี้คีย์การ์ด เบอร์1เหมือนเราเลยนะเพราะงั้นก็ไม่เก็บไว้แล้วกันนะครับ มันเอาไว้สำหรับเล่นหลายคนน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคีย์การ์ดซ้ำๆกันบ้างครับ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญปะ เหรียญจริงด้วยนะ เมื่อกี้ที่เก็บมาได้เป็นไอ้นี่นะครับยานะ ยาแล้วก็เหรียญ โอเคถ้าเล่นหลายคนคงจะวุ่นน่าดูนะ โอเคเดี๋ยวเราจะออกจากห้องนี้น่าจะครบแล้วมั้งนะ ไปดีกว่า ออกมาแล้วครับผมตอนนี้ โอเค เราต้องตรงไปใช่ไหมครับเพราะมันมีห้องหนึ่งเนาะ มันมีห้องหนึ่งที่เราปิดไว้เมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันเป็นห้องที่ เฮ้ยห้องนี้เราก็ยังไม่ได้เข้าเลยนี่หว่า คีย์การ์ดเลยครับ ได้มาเป็น ยาอีกแล้วเหรอ ได้เป็นยาอีกแล้วครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแผนที่นะ จริงด้วยครับนะ เป็นแผนที่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินวน โอเคหมดแล้วหรือเปล่านะครับ หมดแล้วนะก็น่าจะเป็นแบบพวก เอกสารนะครับซึ่งเราไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไรนะ เดี๋ยวเราวิ่งมาทางประตูที่ เราปิดเอาไว้อยู่นะครับ นี่นะมันจะมีห้องที่ว่า เราเข้าไม่ได้นะครับก็คือห้องนี้นะ เดี๋ยวลองเอาอันนี้มาใช้ดู เปิดได้ครับ ด้านในมีของอะไรไหม เก็บมาเป็นวอนะครับวอสื่อสารนะแล้วก็ อันนี้เป็นกระดาษ กระดาษไม่เก็บแล้วกันนะครับ ในตู้นี้มีอะไรตู้ยาอีกแล้วเหรอ ยาเราไม่เอาแล้วนะครับมีครบแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไหม กดอะไรครับเนี่ย เอาเปิดประตูแล้ว แล้วเนี้ยเปิดไม่ได้เหรอ โอเค เราเปิดประตูมาครับอันนี้ เป็นห้องอะไรไม่รู้นะครับ ไม่สามารถเก็บของอะไรได้ด้วยนะ เปิดห้องนี้มามี เฮ้ยเศษกระดาษนี่ผมว่าเอาทิ้งดีกว่า อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าเราเก็บมาได้นะ เนี่ย มันคืออะไรอะ ลูกบอลอะไรก็ไม่รู้ครับหลากสีด้วย น่าจะเป็นอาหารของตัวอะไรสักอย่างนะ ที่อยู่ในห้องนี้นะครับอาหารของแกเหรอเจ้าโปลิงไม่ใช่ซะหน่อย โอเค ถ้าไม่ใช่อาหารของแกเพราะฉะนั้น ฉันจะไปจากที่นี่แล้วนะ โอเคถ้างั้นเนี่ยแสดงว่าเราเดินชั้น2หมดแล้วครับ เราต้องลงไปข้างล่างแล้วนะ เรามีคีย์การ์ดครับแล้วเราก็มีอะไรก็ไม่รู้อะ สักอย่าง หรือว่ามันเอาไว้ โยนทิ้งข้างทางเพื่อให้เรารู้ว่า เราไปทางไหนมาแล้วบ้างหรือเปล่า <laughs> แต่ผมว่าใช้วิธีไอ้ปิดประตูเปิดประตูนี่มันจะดีกว่านะครับ ฮะโอเคแสดงว่าเราต้องเดินไปทางนี้นะครับเพื่อ ลงลิฟต์ กลับไปเอ้ยห้องนี้เรายังไม่เปิดเลยฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดห้องนี้ดูก่อนครับ มีอะไรหรือเปล่า นี่เรามีคีย์การ์ดแล้วนะสบายแล้วครับ ไหนดูดิ มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยแถวนี้ ก็จะมีตรงนี้นะเป็นตู้ยานะครับแล้วนี่อะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งไอ้เม็ดเม็ดนี้ไปสักอันหนึ่งแล้วกันแล้วก็เก็บมา มันคือ แบตเตอรี่ครับ ถ่านไฟฉายอะนะครับเนี่ยมันแบตเตอรี่นะครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา เดินทาง ไปผจญภัยข้างล่างกันต่อเมื่อกี้มันมีตัวอะไรตกมาไม่รู้นะ ผมเลยหนีขึ้นมานะครับ แต่รอบนี้ เราจะต้องลงไปผจญกับมันเหรอเนี่ย จะตุยหรือเปล่านะ ทางนี้ไปเนี่ยทางนี้ที่เราเจอใช่ปะ เนี่ย ที่เราเจอมันตกลงมา แล้วเราก็วิ่งหนีมา ใช่ไหมครับ อุ้ยทางนี้ก็เปิดได้
Surprise, motherfucker.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย หนีไม่ทันเลย โอ้ my god โอ้โหผมตายแล้วของหายหมดเลยครับทุกคน ถ้าผมกลับไปที่เดิมผมจะเจอตัวมันอยู่หรือ เปล่าไม่รู้นะ
Keep your eyes on it.
อ่ะผมไปฟาร์มของชั้นบนมาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปห้องนี้กันต่อนะ ห้องที่เราเจอผีนะครับ เจอไหม เจอเปล่า ห้องนี้เราเข้าได้ยังวะ จะมี ทางเข้าอยู่ไหม ไม่มีปุ่มให้เปิดนะครับ เราก็มองไม่เห็นเลยไฟฉายเราก็หาย ไฟฉายเราก็ไม่อยู่นะครับ จ้าเอ๋อยู่หรือเปล่าไม่อยู่นะ เมื่อกี้เราไปทางนี้ใช่ป่ะครับที่เจอผีอะ อยู่ป่ะครับไม่อยู่นะตอนนี้เราไม่กลัวแล้วนะเรารู้วิธีรับมือแล้วนะครับ อยู่ว่าเปล่าพี่ ไม่อยู่ว่ะ โอเคห้องนี้มีเปล่าไม่มีนะ โอเคครับ ได้มาเป็นหน้ากากกันแก๊สพิษนะครับ ผมว่าไอ้เม็ดเม็ดนี้ผมเอาทิ้งไม่ดีกว่านะ ทิ้งไปสักเม็ดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร อันนี้ไม่ใช่ต้องใช้คีย์การ์ดเวล3ครับ ส่วนอันนี้คืออะไร อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ SCOM อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะ โอเค ก็ไปกันต่อแล้วกันนะครับ ด้านนี้มีอะไร จ้าเอ๋อยู่หรือเปล่าจ้าไม่อยู่นะ โอเค ด้านนี้ล็อกนะครับ แสดงว่าเราต้องไป ฝั่งนี้ โอ้โห แล้วอย่างมืดเลยครับผม ตูเดิมนะ เอ้า ใส่หน้ากากไว้ก่อน คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นห้องไอ้นี่ ตกใจ จ้าเอ๋ โอเค อันนี้เป็นห้องช็อตไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ โอเค ผ่านมาได้ ไหนอะ ไหนทางออกของเราเนี่ย โอ้ my god หาทางออกยากเหลือเกินนะครับ ประตูนี้มีอะไรหรือเปล่า เก็บมาเป็นอะไรเอ่ย คีย์การ์ดเวล1อีกแล้วครับ ทิ้งไปนะ โอเค อันนี้ไม่มีของอะไรแล้วแฮะ ไม่มีอะไรก็ปิดทิ้งไปครับ เปิดประตูนี้ ตัวนี้เป็นทางเหมือนไปต่อ อันนี้เป็นลิฟต์ ลิฟต์ที่ขึ้นไม่ได้เหรอ เฮ้ย ขึ้นได้ อันนี้มีคีย์การ์ดอีกอันหนึ่งครับ ถ้าเรากดแล้วเราจะไปไหนอะ อ๋อ มันแค่ปิดเฉยๆเหรอ มันได้ไม่เลื่อนไปไหนนะครับ หูเสียวอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าไอ้นี่เราก็ไม่มีครับ ไฟฉายเราก็หายไปไหนไม่รู้อะ ทางนี้ไปไม่ได้ ลองใช้คีย์การ์ด ไม่ได้อยู่ดีนะครับ โอเค เราต้องหาลิฟต์ไปชั้น2นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันโหลดผี มันโหลดผี โหลดผีนะครับเมื่อกี้ ไปทางนี้หรือเปล่า โอเค เส้นทางมันจะวนๆนิดนึงนะครับ เกมนี้นะ ทางนี้ไปไม่ได้นะครับ มันต้องใช้คีย์การ์ดเวล2นะ เราก็ไปทางนี้แล้วกันนะครับ โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงลิฟต์เนี่ย น่ากลัวจุงเบย โอเค จุดนี้เป็นลิฟต์แล้วครับ นี่นะ น่าจะถึงแล้วนะครับ แต่ทางนี้ก็ยังไปได้อยู่นะ อุ้ย ผมขึ้นลิฟต์ไปชั้น2เลยแล้วกันนะครับ เย้ย เอาละครับ โอเค คุณผู้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ SCP labrat นะครับ ยังไงก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูแล้วกันนะ เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ถึง 10 คนเลยนะครับ เล่นแบบว่าสนุกสนานเลยนะครับ เป็นเกมโหลดฟรีใน Steam ด้วยนะครับ ใครอยากจะลองโหลดก็ที่ลิงก์ใน Steam ได้เลยนะครับ ใน Description นะ แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง LimpCK ด้วยแล้วกันนะครับ ไปให้ถึง 3,000 Subscribe ในปีนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าแล้วนะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ